เห็นคลิปนี้ เขาแพะยาวแล้วก็โค้งจนตำตาแพะ แพะก็เจ็บตาเพราะเขา ก็พิจารณาเป็นธรรมะนะโยมว่าบางทีเรื่องบางเรื่องของคนบางคน จริงๆ มันก็เป็นเรื่องของเขา แต่ทำไมเราเจ็บที่ตาเรา เหมือนกับว่าเวลาพอเราไปใส่ใจไปมองในเรื่องของเขา ความจริงมันก็เป็นเรื่องของเขา ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ที่เขาทำแบบนั้น ที่เขาเป็นแบบนั้น ก็เพราะเขามีเหตุผลของเขา แต่เมื่อเราเอาตาไปมอง แล้วก็เอาใจเข้าไปใส่ แล้วก็ไปปรุงแต่งให้ตามใจเรา มันก็เลยกลายเป็นเหมือนเจ็บตาเรา ความจริงเพราะความคิดผิดตั้งแต่แรกที่ไปเอาเรื่องของเขามาใส่ใจเราจนกระทั่งเจ็บตา เจ็บตัว เจ็บใจ เจ็บปาก เจ็บชีวิต ก็เพราะบางทีเรื่องของเขามันก็เป็นเรื่องของเขา เขาก็มีเหตุผลของเขา แต่คงเป็นเพราะเราต่างหากเนาะ ที่ไปมองเขามากเกินไป ไปรับรู้มากเกินไป จนกลายเป็นมาเจ็บที่เรา เรื่องของเขา บางทีมันก็เป็นเรื่องของเขา เราก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ อย่าเอ็นดูเขา เอ็นเราขาด เรื่องของเขา อย่าให้เจ็บที่เราจนเกินไป